สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรเอ่ย
เกมอะไรครับ
ถุย
Avatar Star ครับผม
<laughs> มาเล่นยังไงอะเอาจำเข้าเกมแล้วอ๋อค้างไอ้หอย
นี่ แล้วคนเข้ากิวไม่เข้าครับ
เป็นเกมที่แบบสุดยอดมาก
นี่กดอัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่กา
อัดแล้ว
อัดแล้วเหรอเฮ้ย
ไม่ใครสะท้อนอีกแล้ววะ
เดี๋ยวคุณมาดูตัวผม
นี่เล่นกับใครคือยังไงอะ
ดีครับผมใน
อุ้ยค้าง
ฮะ ไม่
แป๊บหนึ่งค้าง
ครับ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
มะม่วง หันขวามามะม่วง
แป๊บหนึ่งค้างอยู่ <laughs> ออกมาแล้วมาแล้ว
มะม่วง เห็นผมไหมกระโดดแล้วเฮ้ยจะปักทำไม
ไอ้เหี้ยแหลกเอาเลย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดโคมวน
ไปคุณมะม่วง
แหลกเหลือเกิน
คุณมะม่วง
มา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 
เฮ้ยเราจะไม่แนะนำตัวกันเลยนะครับ
เอ้ยตอนนี่กูเพิ่งมี item นี่เพิ่งมี item แบบสแกนหาอะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อหาตัววินวอล์กไง
มันสแกนยังไงวะไม่เห็นสแกนอะไรเลย
คุณมะม่วงครับ
อู้เจอแล้ว
เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับวันนี้
ชื่อแล้วผมชื่ออะไรอ่ะเออไม่ใช่ โดน
ไม่โดน
จ
วิ่งเข้ามาตุยหลังครับตุย ตุยฟัน โอ้โหกระตุก
ำพักหลัง
อุ้ยฟันไม่โดนอุ้ยลวง
<laughs> พักหลังนี่ก็เล่นแต่แอดแบบโอ้โหมากลับมาเล่นไอ้นี่กากเลยอุ้ยอุ้ยโดนโดนอ้าวด้วย โอ้โห
โอ้โหแบบ
โอ้ยหิวได้นี่ว่ะ
ต้องรอความใหม่นะครับณจุดนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้ยโปรปะเนี่ยใครมายิงกันวะ มาในฮะน้ำมนต์บุกเลย
น้ำมนต์ไม่บุกครับเพราะว่าน้ำมนต์แหลกครับ
โอ้โหโอ้โหผมก็แหลกเหมือนกันฮะเกิดอะไรขึ้น
แหลกมากๆเฮ้ยเราเห็นหัวแล้วแต่ว่ากำลัง
ครั้งที่แล้วเล่นคนเดียวนะฮะครั้งนี้มา อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น
สำหรับเกมนี้นะครับ
โอ้ยยิงไม่โดน
การ์ดจอไม่ถึงไม่ค่อยจะแนะนำเลยนะเนี่ย
กูก็กระตกแล้วเนี่ย
ไปเลยมะม่วง เราดูจอใช่ไหม
นี่คุณแคสเกมไม่แนะนำอะไรเลย
ไม่แนะนำเลย
แนะนำอะไรนะ
ไม่แนะนำการ์ดจอไม่แนะนำอะไรเลย
แนะนำทำไม
ก็ คือ ถ้าเดี๋ยวเครื่องสมัยนี้ก็ซื้อมาก็เล่นได้แล้วแต่ว่า
ช่วยด้วยกูจะตายโอ้ยยิงเข้าหน้า โอ้โหฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วเว้ย
โอ้โหได้แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยได้ติดกันเลยนะ
ไปโหลดมาเล่นเลยโอ้แป๊บเดียวไอ้ยมีอยู่แล้วมั้ง
ไม่เล่น
เกมนี้แบบสุดยอดสุดแล้วนะ
ไปมา
ไม่เล่น
โนบ แต่ว่า
โอ้ยโดนลุมยิง โอ้ยตายอีกอะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ
ใช่ครับ
คือคุณทักษิณชินวัตรไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับอันนั้นคนละเรื่องครับ
แมวฮะวันนี้แมวมาด้วย
ไม่มา
โอ้ย เอานี้มึงเหรอ
เห็นยัง
เออ เออ
ยังรอเอ้ยแล้วมายิงกูทำไมแล้ว
เออ
ไม่เห็นได้ไงเนี่ย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อะไรเนี่ย เออ
โอ้โหยิงไม่โดนสักนัด
<laughs>
เอา skill ที่มันยิงรัวไงโอ้แม่งดูค่าหนึ่งตายห้าโอ้โหอันนั้นเอาเท่ากันเลยวะ
เฮ้ย ทำไมคุณม่วงจะอย่างนั้นเรา
โอ้โหเอ้ย วิ่งไปให้เขายิงแล้วก็ตาย นี่ถ้าเล่น assassin นี่ที่หนึ่งอันนั้นน่ะ โอ้โหยิงลงพื้นหมดเลย เจริญจริงๆ
แหลกมากครับคุณม่วง
โอ้แหลกเหมือนกัน <laughs> หรือว่าอัดแล้วมันแหลกวะไม่น่าเกี่ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตอด ตอด
<laughs> แบบ
เอื้อกระเด็นเลยครับ
มันยิงเบาใช่ไหม
แหลกม่วงแหลก
แหลกเลยก็เป็นไรเนี่ย
ถ้ามึงอ่านแล้วแหลก
โอ้โหยิงเข้าหน้าเลย <laughs> อะไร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 โอ้ตายควาย
แต่ชนะ เดี๋ยวให้เครื่องเราดีกว่านี้เราจะมาโชว์เซียนมากกว่านี้นะเนี่ย
กูตายแล้ว
โอ้
วันนี้คุณไปลิงก์มาทำอะไรฮะมารอเหรอรอเล่นฮอน
ใช่ คุณมะม่วงสนใจไหมครับ
ไม่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเมืองกาญเช้า
ไปไหนนะ
เมืองกาญ
ไปทำไมครับ
ไปดูที่
ไปดูที่ ที่ชอบที่ชอบใช่ไหมครับ
ที่เอาไว้ฝังศพมนฮะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไอตัวนั้นมันชื่ออะไรนะตอนที่เล่นปืนใหญ่มันชื่ออะไรล็อกเกอร์เหรอ
ล็อกเกอร์ครับ
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์นี่ที่เอาไว้เก็บของปะ
ตลกเหรอตลกเหรอ
<laughs> ล็อกเกอร์เหมือนกัน โอ๊ย
มอน
ไม่ใช่ครับ
โอ้ตายละตายละ
มอน
ล็อกเกอร์ครับ
โอ้โหเลือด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 
มอน
จ๋า
จะเสร็จยัง
ใจเย็นฮะใจเย็น
ยังครับ นานครับยังไม่เสร็จ
ไวไว
ให้เกียรติท่านผู้ชมบ้างนะฮะ
ไวไว
ใช่มาเสือกเอะไรตรงนี้ครับมันไม่ใช่เรื่อง
ไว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 
มาทวงอะไรกันตรงนี้ให้ไวอะไรอ่ะมาม่าได้ไหม
ไวไว ไวไวแล้วไม่งั้นเดี๋ยวกูเล่นทีมอื่นแล้ว
เล่นเลยนะครับ
แม่งกูเล่นกับทีมอื่นแล้ว
เล่นกับทีมอื่นนะครับ
จะ
เออ
ทีมอื่นทีมอื่นนี่คือทีมใครอ่ะ
ทีมไอผ้า
เอ้ย
ไอโก้
ภาค ภาคนี่
ไอผ้าไอโก้
ภาค
โอ้
อ้วนอ่ะ
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเล่นดีไหม
โอ้ มอนค่า1ตาย10เหรอ
ใช่แล้วครับ ณจุดนี้การจะมองหาตัวเองยังยากเลยครับ
กากมาก
โอ้โหแหลกใช่ย่อย
กากตามมึง
เออตายในบ้าน
ใช่ย่อย
ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ บางทีการเก็บตัวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อือหือ แหลกนี่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะ
โอ้โหตายกันนะครับ
เปลี่ยนมาเล่นฮอนนี่แหละพวกมัน
จะดูหนังแล้วนอนแล้ว
โคตรเครื่องอ่ะ
เฮ้ย
เจอได้มามามา
มะม่วงผัก
ได้ยินเสียงอะไรเด้ง
โอ้
ของใคร ของใครไม่อยากให้รู้ เออพุ่งสไลด์เข้าไปอย่างนี้ฟันเข้าไปครับ400 400อื้อ
มนเมื่อไหร่เราจะได้ cast เกมทีฟกันนะอีกไม่นานใช่ไหม
เอาลูด ก็ต้องรอผู้สนับสนุนใจดีอะครับว่าจะมีใครมาใจดีสนับสนุนเราหรือ
<laughs> ขอเพื่อนนี่แหละคนละ5 บาท 10บาท <laughs> เฮ้ย
กูคนหนึ่งไม่สนับสนุน
เอา
มันเป็นการแบบ
ถ้าคอมยังกากอย่างนี้แล้วเล่นกันกากๆอย่างนี้รับรองไม่มีใครมาสนับสนุนแน่นอน
<laughs> โอ๊ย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 โอ้โหยิงอย่างนี้สุดยอด
เดี๋ยว โอ้โหข้างบนมันเท่มากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเราลงมานะที่จุดนี้ไม่มีใครเลย
โอ้
แบบเลือดเพียงน้อยนิด
ยค่า3 ได้14ดู
อุ้ย
ที่เขา cast เกมเขามีแต่เล่นกันเก่งๆนี่เล่นกากที่ผาย
คนนี้มากวะ
เก่งกว่านี้ไม่มีแล้วครับ บอกได้เลยว่าเก่งกว่านี้ไม่มี
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
แต่กากกว่านี้มีอีกเยอะฮะ
ใช่
อ้าวแพ้
มึงก็บอกว่ากากกว่านี้ไม่มีแล้วดิ
เรียบร้อยครับ
จบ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  bye bye see you again ไม่เจอแล้วแหละเกมนี้พอเถอะ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม ครั้งหน้าจะไม่เป็นอย่างนี้แน่นอนนะ
<laughs> โอเคครับ bye bye ครับ bye bye ท่านผู้ชมเร็ว
มาฮอเนี่ยมึง
bye bye
บ๊ายบายครับ